เจอละโงกเหลืองตรงนี้หนึ่งหมู่ครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆ ครับ อุ้ย กระเด็นกระดอนเนี่ย เหมือนกับเงียบๆ นะครับ ละโงกวันนี้ อย่างว่าครับ เห็นเขาขายเห็ดปลวกขาวครับข้างนอก ถ้าเห็ดปลวกขาวขึ้น เห็ดอื่นก็จะไม่ค่อยขึ้นครับ เขาก็จะขึ้นแต่เห็ดปลวกขาวจนหมดรุ่น แต่ผมก็ยังเดินไม่เจอเห็ดปลวกขาวครับ โอ้ ตรงนี้ว่าเห็นหนึ่งไข่ครับ เขี่ยไปเจอห้าเลยครับตรงนี้ หมู่ 6 ครับ เจ็ดครับ เจ็ดไข่ครับตรงนี้ โอ้เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับ โอ้ยสามดอกขึ้นราไปหนึ่งครับ ดอกมันเริ่มเลยครับ ครับก็กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องปองป่านุแม่แซมซายแม่ออบองปโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 ครับ วันนี้ก็พามาที่ป่าคนานะครับ เมื่อเช้าป่าคนาตรงฐานครับ เห็นเขาเอาเห็ดปวกขาวมาขายแล้วครับ แสดงว่าป่าคนาเห็ดปลวกขาวก็ขึ้นครับ ลองไปหาดูกันครับว่าเราจะมาเห็ดปลวกขาวหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลยครับ เห็ดตะไคร้ครับสวยๆหลบมุมอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้กำลังสวยเลยครับ สองดอกแรกแหวกมาเด้อครับ เต็มตาพูนตาเด้อจ้ะ ไข่ละโงกขาวครับหนึ่งดอกครับ นี่ครับ ละโงกขาวครับบานแล้วหนึ่งดอกครับ โอ้ยังแข็งๆอยู่ครับ เจอละโงกเหลืองตรงนี้หนึ่งหมู่ครับ นี่ครับมาเรื่อยๆครับ อุ้ย กระเด็นกระดอนเนี่ย เหมือนกับเงียบๆนะครับละโงกวันนี้ อย่างว่าครับเห็นเขาขายเห็ดปลวกขาวครับข้างนอก ถ้าเห็ดปลวกขาวขึ้นเห็ดอื่นก็จะไม่ค่อยขึ้นนะ เขาก็จะขึ้นแต่เห็ดปลวกขาวจนหมดรุ่น แต่ผมก็ยังเดินไม่เจอเห็ดปลวกขาวครับ ตรงนี้อีก 3-4 ดอกครับ ตัวนี้จะกินหัวหมดเลยครับ ไม่มีไข่ตรงนั้นด้วยครับ นี่ครับ ตรงนี้มีไข่ด้วยครับ โอ้ หลายฟองอยู่นะครับ ห้าฟอง สาม สาม สี่ ห้า เจอละโงกขาวหนึ่งจูมกับหนึ่งไข่ตรงนี้ครับ นี่ครับ กำลังสวยๆ เลยครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกสวยๆ ตรงนี้ครับ ละโงกขาวริกๆ ตรงนี้หนึ่งดอกครับ <laughs> ริกๆ ริกๆ แปลว่าแบบเนี้ยครับ รุ่งริ่งแบบนี้ครับ ไข่ละโงกครับ ละโงกขาวนี่ ตรงนี้มีจุ่มๆ ครับ โอ้ย เขาเดินเหยียบด้วยอ่ะ ดูอ่ะ สงสารมากเลยอ่ะ อุ้ย ดูครับ สงสารมากเลย ตรงนี้ครับ บานๆ หนึ่งดอกครับ
โดนดังมัน
ไข่ละโงกขาวตรงนี้หนึ่งไข่ครับ น่าจะหมู่เดียวกันครับ ใกล้ๆ กันตรงนี้อีกสองไข่ครับ ตรงนี้เจอไข่ละโงกสามไข่ครับ โอ้ย งัดได้แต่ดอกเห็ดครับ มันอยู่ลึกครับ เจอตรงนี้หนึ่งกระจุกครับ โอ้ สามดอก ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ เจอตรงนี้สามสี่ดอกครับ มีไข่ด้วยครับ มีดอกน้อยๆ บนโพนนะครับ เก็บดอกนี้ก่อนครับ กำลังสวยๆ นะครับ แมงวันเริ่มตอมแล้วครับ ตรงนี้ครับ สามจูมกับหนึ่งไข่ครับ เอาตัวน้อยก่อนครับ โอ้โห พอเปิดใบไม้มาไม่ใช่หนึ่งไข่แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ไข่ครับตรงนี้ หนึ่งจูมตรงนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ว่าเห็นหนึ่งไข่ครับ เขี่ยไปเจอห้าเลยครับตรงนี้ โอ้ หกครับ เจ็ดครับ เจ็ดไข่ครับตรงนี้ ละโงกเหลืองตรงนี้สองดอกครับ ตรงนี้หนึ่งไข่ครับ ใกล้ๆ กัน เหลืองใหญ่ครับ ดูไข่ใหญ่มาก ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับ โอ้ย สามดอกขึ้นราไปหนึ่งครับ ดอกเบ้อเริ่มเลยครับ ละโงกเหลืองหมู่นี้ครับ โอ้โห เน่าทิ้งไปสี่ เน่าทิ้งไปสาม เหลืออยู่สี่ครับ โอ้ย กำลังสวยๆ เลยครับ ดู นี่ครับ ขายาวๆ มันก็ละโงกขาวครับ ทางนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เห็ดตะไคร้สองจูมครับ ตรงนี้ครับ สวยๆ อีกหนึ่งดอกครับ จูม หนึ่งจูมตรงนี้ครับ ตะไคร้ครับ โอ้โห ดอกสวยๆ ครับ ขายาวๆ เลยครับ ดอกนี้ยังได้นะ โอ้ ขึ้นราแล้วครับ น่าเสียดายมาก ขึ้นราเรียบร้อยครับ เห็ดตะไคร้ครับ โอ้โห สามดอกเลยครับ เก็บยังไงเนาะ โอ้ ยังได้อยู่ครับ ทางนี้ด้วยครับ โอ้ อันนี้ปลวกกินแล้วครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้ครับ ก็หมานนะครับ หมานเห็ดละโงกกับเห็ดตะไคร้ครับ เป็นส่วนใหญ่ครับ นี่ครับ ทางนี้ด้วย ทางนี้ไข่ไข่ครับ นี่ครับของทีมงานครับ โอ้ ได้ละโงกเหลืองซะเยอะเลยครับ ครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ ทุกเม้นต์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คสปห. คณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ